สวัสดีครับ ผม frankminor นะครับเรามาต่อกันดีกว่ากับ XCOM Enemy Unknown นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยครับ อันนี้ นี่เราเข้ามาในฐานเราแล้ว ฐานที่เราตั้งไว้ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ก็ผมปิดเสียงไว้อยู่ ไม่ได้ยินเสียงมาเหมือนกัน อันนี้คือทหารที่เรา รอดตายมา คือรอดตายหมด แล้วก็มี3คนได้เลื่อนตำแหน่ง มีคนหนึ่งไม่ได้เลื่อน เพราะว่ามันไม่ได้ฆ่าใครเลย แล้วก็ถ้าคนไหนบาดเจ็บ ก็ต้องไปพักผ่อนครับในนี้4วันไอ้นี่บาดเจ็บหนักมาก 11 วัน เดี๋ยวเรามาโปรโมทพรุ่งนี้ก่อนครับ อันนี้เป็นตัวยิงระเบิดใหญ่นะครับ ไอ้ไม่เรียกระเบิดใหญ่ดิเขาเรียกว่าอะไร rocket ครับ ผมไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไร ก็ถ้าไอ้ rocket เนี่ยก็จะยิงได้ไกลพอสมควร ไกลกว่าปาระเบิด แล้วก็จะแรงมาก แล้วเดี๋ยวพอไปหลังๆเนี่ย <coughs> โปรโมทไปเรื่อยๆเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ก็ จะมีให้พลังให้เลือกกัน ถ้ามันมี2อันเนี่ย เราได้เลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง และตัวที่ได้ตำแหน่งมาก็พยายามอย่าให้มันตายนะครับ อันนี้เป็นสาย sniper <coughs> sniper นี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่า เริ่มมาเนี่ย คือถ้ามันเดินมันจะยิงไม่ได้ครับ คือมันต้องยิง คือตาหนึ่งมันได้แค่เลือกได้แค่2อย่าง คือไม่ยิงก็เดิน ซึ่งผมว่ามันห่วยแตกมากเลย แต่ก็ยังมีประโยชน์นะ เพราะมันยิงได้ไกลมาก อันนี้เป็นตัวปาระเบิด อันนี้เราได้ระเบิดควันมา อันนี้ไม่ได้ตำแหน่ง แต่ sniper กับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้ สองอันนี้มันพักบาดเจ็บอยู่ <coughs> และนี้เป็น research ของเรานะครับ ที่เราจะทำได้ตอนนี้ และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้มาจากด่านที่แล้ว เราได้ศพของไอเอเลี่ยนมา6ตัวครับ เป็น ไอนาเมกเนี่ยครับ มันชื่อเซ็กทอย เซ็กทอยคือไอตัว ผมเรียกว่าปิกโกโลแล้วกัน จะได้จำง่ายๆ <coughs> เราได้ศพปิกโกโลมา6ตัวนะครับ แล้วก็ได้ อาวุธมันมา 12 ชิ้น เป็นเศษอาวุธมันนะครับ ทีนี้เนี่ย ให้ดูตรงไอ้เครื่องหมายตกใจครับ แสดงว่ามันอยากให้เราไป ถ้ามีเครื่องหมายตกใจ เราไป ห้อง research ก่อน ผู้หญิงคนนี้สวยมากนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับปิดไป
Hello, Commander.
เมื่อกี้เราได้12อันมา อันนี้ต้องการไอ้ปิกโกโล6อัน ไอ้4อัน เรารู้สึกมี6เราทำอันนี้ได้ ถ้าทำพวกนี้ก็เราก็จะรู้ความลับของไอ้เอเลี่ยนพวกนี้ครับ แล้วทำให้ทำอาวุธมาต่อต้านได้มากขึ้น ผมเล่นตาที่แล้วที่ผมเล่นไปผมทำอันนี้ครับ เป็น armor ไว้เพิ่มเลือดได้ ตายยากขึ้น เพราะส่วนมากก็ยิงเอเลี่ยนประมาณครั้งสองครั้งมันก็ตายแล้ว โดยส่วนมากจะยิงครั้งเดียวก็ตาย นานๆทีจะมียิงสองครั้ง ผมก็เลยเน้นเอาตัวเองไม่ตายไว้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็น
Ah, Commander.
<coughs> engineer นะครับ
I was wondering when you'd be stopping by. Welcome to engineering. Anything they can dream up.
Engineer ก็ที่เมื่อกี้เราสร้าง Research ไปเราก็มาทำจาก Engineer ได้ อันนี้เป็น Medkit ก็เป็นที่เติมเลือด จริงๆก็ไม่ได้ใช้นะ แต่ผมเล่น normal ไปมันก็ไม่น่ายาก ก็กดปุ่มสร้าง ก็เลือกว่าจะเอากี่อัน อันนี้ตั้งตรงนี้นะ 10 อันก่อนก็ได้ อันนี้ Satellite ยังไม่ต้องไปทำครับ ตังค์ไม่พอ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมบอกความลับอะไรให้ครับ เกมนี้มันมีสูตรอยู่ ถ้าเราไป เดี๋ยวผมเอาใหม่ช้าๆ ถ้าไป barrack แล้วกด view soldier เคยดูทหารของเรา เลือกทหารมาคนหนึ่งนะครับ ทางที่ดีเลือกคนที่เราไม่ได้ใช้ดีกว่า ไอคนที่ยศต่ำๆมา ให้กด customize แล้วเปลี่ยนชื่อครับ ชื่อนี้ผมจำไม่ได้นะ รู้สึกจะเป็น โจอี้ เขียนยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าอะไรนะขอให้คุณลองไปเช็คในเว็บแล้วกัน เว็บอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงเนี้ย ผมไม่เห็น ยังไม่ได้ใส่ เปลี่ยนเสร็จ มันจะกลายเป็น unit แบบฮีโร่นะครับ stat จะเยอะมาก เลือดจะเยอะมากๆ แต่นี่ผมขอไม่ทำนะครับ ถ้าสมมติทำแล้วจะ achievement จะไม่ได้ แล้วมันไม่ค่อยสนุกครับ แต่ถ้าใครอยากทำก็เชิญเลยครับ อ่ะ ลืมบอกไป เราเปลี่ยน หน้าตาได้ด้วยนะ ใน customize เนี่ย เปลี่ยนหน้าตา เราแต่ชอบครับ หัวฟู ตัวดำ ตัวขาว เปลี่ยนเสียงได้ด้วย เปลี่ยนหน้าได้ด้วย อ้าวมันเปลี่ยนผู้ชายผู้หญิงไม่ได้วะ เฮ้ย มีหมวกด้วยเว้ย แต่หมวกมันกลายเป็นผม เฮ้ย โอ้โห เท่ มีหมวกอยู่3อัน แต่เรามีผู้เล่น4คน โอ้โห อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยเท่มากอะ ไปดูตัวผู้ชายได้หน่อย มีหนวดด้วยเวยผู้ชาย หมวกมาไหนวะ อันนี้มันผมเป็นสี โอ้โห ไม่แล้วเดี๋ยวค่อยทำครับ ใครอยากทำก็เชิญตามสบายนะครับ เมื่อกี้ที่เราเลือกไป เลยหมายถึงที่ซื้อไอ้กล่องยาไว้ครับ medkit ให้เรามันโหลดเอาตรงนี้นะครับ เข้ามาใน view barrack แล้วก็ เข้าไปใน barrack view soldier แล้วก็เลือกตัวที่อยากจะให้มันใส่ไป ที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าอันนี้มันยศที่2แล้วนะครับ โหลดเอา ทีนี้เราเก็บได้แค่4อย่าง เราก็ต้องออกไปอย่างหนึ่ง เราก็เอาระเบิดออกแล้วกัน เพราะอันนี้มี rocket launcher แล้ว แล้วก็เอา medkit ใส่มา ใส่ได้ทีละอันนะ โอเค แค่คนนี้คนเดียว ที่เหลือตายไม่เป็นไร แล้วเราก็กลับมา <coughs> ไป Mission Control อันนี้ 8 วันนะ อีก 8 วันในนี้จะเสร็จ ไอ้โล่ที่ทำไป แล้วก็ให้กดอันนี้นะครับ ผมไม่รู้มันคืออะไร จะต้องทำแบบนี้ แล้วก็ให้หยุดสแกน เสร็จมันก็จะเจอ ว่ามีเอเลี่ยนไปบุกแถวนี้
Commander,
แล้วก็ให้เราไปตามหา
we have multiple requests for assistance. Abductions in progress marked on the holoboard.
ทีนี้เนี่ ย เราต้องเลือก ว่าเราจะไปช่วยที่ไหน <coughs> ในนี้เนี่ยมีเยอรมัน มีอียิปต์ แล้วก็มีออสเตรเลีย ดูความยากด้วยนะครับ ความยาก ไม่ได้ความยากนะครับ อันนี้ความน่า อันนี้ตกใจของประชาชนในเมืองประเทศนั้นๆ อันนี้ความยาก อันนี้เป็น รางวัลตอบแทน คือเราไปช่วยประเทศไหน ประเทศนั้นก็จะตอบแทนเรา แต่ถ้าเราสมมุติ เราไม่ไปช่วยประเทศไหน ไอ้ panic เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น แล้วเขาจะไม่ศรัทธาใน XCOM ของเรา เขาก็จะไม่จ้างเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเลือกก็ คือเลือกคนหนึ่งอะแล้วอีกสองอันมันก็จะ panic เพิ่ม คือยังไงก็ไม่ได้เสีย เพราะฉะนั้นเราเอาความยากแบบ moderate แล้วกัน จะได้ท้าทายหน่อยอียิปต์แล้วกัน จะได้ไปดูพีระมิด อันนี้ก็ edit unit ได้ครับ Backpack ก็ edit ได้ อันนี้มี med kit มันไม่บอกนะใครเป็นใคร อ๋อ อันนี้คนนี้ อันนี้ rank 2แล้ว RK นี่ rank ธรรมดาครับ เพราะว่าไอ้สองคนของคนนั้นที่เราได้ rank มันยังไม่ฟื้นครับ ยังบาดเจ็บอยู่ ก็เล่นไปก่อน ไม่น่ายากมากนะ ปิดไปครับ มันใช้ฉากเดิมตลอดอะ บินไปแล้วอียิปต์ ปล่อยคนเยอรมันตายไป ไม่สนใจครับ
Broadcast arrived.
ไม่ใช่คนจริง
We're dropping just inside the Egyptian border. Picked up a local broadcast.
เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ไคโรอียิปต์ มีทิปบอกด้วยนะครับ
Get down there and eliminate any hostiles.
ทิปบอกว่า ให้คอยดูพวกบันไดอะไรอย่างนี้ หรือว่าท่อ เพราะเราสามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีท่อนี่หว่าสมมติถ้ามีนะ แล้วก็ปีนขึ้นไปได้ ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ย โอกาสที่เรายิงโดนอาจจะสูงกว่า เพราะว่าศัตรูมันจะหลบไม่ได้ไง ถ้าเราอยู่สูงกว่า